เอ้าเมื่อกี้ลืมถ่าย มาที่ผืนผืนต่อมานะครับ อือหือ เรียบร้อยดีนะครับ บรรยากาศร้อนๆนะครับ ฝนกำลังมานะครับ ฝนเริ่ม ปล่อยปลายแล้วครับ มาดูผืนนี้ครับ
เอ้า ฝนตก ตก เอาคืนนี้แตกมากแต่ว่า จอด
ครับ
ตัวมีป่า
โอ้โห แมลงกินเนื้อนะครับหว่านแหแมลงกินเนื้อ
อยากอายรีบมาก บอกเลยว่าอยากอายรีบมาก
นี่นะครับมาพบกับบรรยากาศนะครับช่วงเย็นนะครับ วันนี้มาตึกแหนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกคืนครับ ดูเลยดูแล้วดูแล้ว นี่มีแหหลายผืนอยู่
นี่นะครับ แหเราเยอะนะครับ วันนี้เราจะมาย้ายบ่อปลานะครับ ตัวนี้เราจะทำเป็น สวนน้ำเล็กๆนะครับ
ถอดเสื้อโดดน้ำสิ
เราจะมาเอาปลาออกนะครับ
ทำไมน้ำมันยังเต็มอ่างอยู่เลย
อัน เฮาสิได้กินปลาบ่มื้อนี้
มื้อนี้หว่านแหสิได้กินซอยจุนะครับอย่างเนื้อแซ่บๆขมๆ นะครับพื้นต่อไปนะครับ
งาม
อืม เซียนคือเก่าครับบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาได้ครับ
อันบ่เอาตัวนั้น โอ้
นี่นะครับ
ยิงพึกๆเลย
ปลาเยอะนะครับหนองนี้ครับ
โอ้ โหหนักมาก <laughs> พี่แจ๋ว ได้เยอะมาก
โอ้โหครับ เก็บไปเลยครับสองแต้มครับ
<laughs> สองตัว ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่นะครับ ตอนเย็นก็ย่างเนื้อนะครับ ซอยจุนะครับ ปลาเราไม่กินนะครับ นี่นะครับเซียนลิฟนะครับสุดหล่อนะครับ เขาไม่ค่อยทำอะไรเป็นหรอกครับ เขาเอามาขายความหล่อ
นี่เจ้ายอด
ไหน
หลายคุณ
เดี๋ยวพี่ลิฟดีกว่า จมแล้วที่เราเป็นลูกน้ำโขงลิฟอย่าให้เสียชื่อ ทำมานั่งดูพี่ลิฟรีวิว
โอ้ยก็เห็นวะ
เอาอันกระคุมาใส่ไปโยนหน่อยครับ เดี๋ยวไปโยนลงหันนะครับ
นั่นไง อันกับไอ้จอร์ดน่ะ น่ะตะแคงน่ะ
นี่นะครับเซียนลิฟยังเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ สงสัยจะเยอะ
โอ้เขาบอกเราพี่แกกระมังบอก อุ้ยพี่ลิฟเก่งมากครับอย่าให้ได้น่ะ
ไอ้นี่มันทำอะไรไม่เป็นหรอก
พี่ลิฟเก่งมากเลยนะน่ะลิฟประคอลิฟมันบอลเลยทั้งนี้นะลิฟ
มันมาขายความหล่อ มาขายความหล่ออย่างเดียว
พี่ลิฟหล่อมากเลย
โอ้ยหนึ่งชั่วโมงนี่ยังขึ้นไม่ได้อยู่โอ้ยหล่อก็หล่อทำอะไรไม่ได้ก็โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย ผมไม่เอาความหล่อหรอก
อุ้ยได้หลายอ่ะ
นี่นะครับ ปลานะครับสองแต้มนะครับเราจะเอามาที่บ่อพักนะครับ
เดี๋ยวรอรอดูรอดูลิฟต์ก่อน
เฮ้ยเอาบ่อพักตรงนั้นน่ะ ไอ้ตะแกรงมันน่ะ สมแล้วรีบเลี้ยงลูกลูกลูกแม่น้ำโขง
นี่นี่นี่ จัด
นี่นะครับ
ไปเราไปเก็บบ่อพักกัน
นี่ครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูคุณลิฟต์ เอาเอาเอาซีโยนไปเลยดิ
นี่นะครับ
นี่ ไปไปดูคุณลิฟต์กัน
บรรยากาศนะครับ
เป็นยังไงคุณลิฟต์
ชิวๆนะครับ ช่วง
ไม่ได้จักตัว
เย็นๆใกล้จะเย็นๆนะครับ
มามามาดูคนหล่อ
มาดูความหล่อนะครับ
รีบรีบรีบมันออกอะไรรีบ
โอ้นะครับ
อยาก
โอ้ยเนี่ย
โอ้อยากเปลี่ยนตัวกับเขามากเลย
อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวผมจะ หว่านอีก เอารีบคือบ่อันนี้เอา
กูเห็นส่วนครับ
เอา ไม่สมซื่ออีหลี
โอ้ต้องได้เปลี่ยนตัวแล้วนะครับงานนี้
เดี๋ยวจะขึ้นรถยังไง
เออไทยไทยกินให้มันแล้วก็ให้มันจบกัน เออนั่นเองเอาส่วนขึ้นกัน
นี่นะครับเขากลับเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะครับ โอ้โหเขายิ่งได้เยอะนะครับ โอ้หน้าหน้าหล่อๆได้เยอะนะครับ
ด้วยเยอะมาก
โอ้ย
รีบหลอกมาแล้วรีบ
โอ้ยครับ เอาลงดิ
มาพี่รีบได้เยอะไปแกะไปแกะช่วยพี่รีบแล้ว
อืม โอ้อายเขากูอายโคเขา
โอ้ย สายโทรมาครับ สายโทรมา ผมหยุดคลิปเลยครับ เอ้าเมื่อกี้ลืมถ่าย มาที่ผืนผืนต่อมานะครับ อือหือ เรียบร้อยดีนะครับ บรรยากาศร้อนๆนะครับ ฝนกำลังมานะครับ ฝนเริ่มปล่อยปลายแล้วครับ มาดูผืนนี้นะครับ
เอ้า ฝนตก ฝนตก เอาคืนนี้แตกมากแต่ว่า รถ
ครับ
คือว่ามีป่าครับ
โอ้โห แมลงกินเนื้อนะครับหว่านแหแมลงกินเนื้อ
อยากอายรีบมาก บอกเลยว่าอยากอายรีบมาก ไอ้ไอ้อยากอาย
โอ้ย
อยาก
เซียนลิฟหมานกว่าอีก
อยากอายเซียนรีบ ผมมาจากกรุงเทพนะผมคนบ้านนอก ผมอายเขา โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราไปหว่านตรงนู้นกันดีกว่า ผมขอแก้มือครั้งนี้ถ้าไม่ได้นะ ผมจะไม่เอาเมีย ฮะ ถ้าผมไม่ได้ครั้งนี้ผมจะไม่
เอาเมีย
เอาเมีย
มาดูกันว่านะครับ จะได้เมียหรือไม่นะครับชาตินี้
<laughs> จะจะได้เมียหรือไม่ชาตินี้
<laughs>
บอกจอด เอ้า
เขาไม่ได้เขาไม่เอาเมียนะครับ โอ้โห มาลุ้นกันว่าจะได้เมียหรือหรือได้ปลา
กูว่ากูไม่ได้เมียแท้แท้
นี่ต้องว่างรัดกันแล้วอยู่ข้างหลังไม่ไปอยู่ข้างไหนนะ
โอ้ยบ่ได้แท้ๆเนี่ยกูว่า
พูดไว้เลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้คือไม่เอาเมีย เด็กเด็กมาจากกรุงเทพเขาก็ได้เยอะนะครับเขามาเรียนรู้
ไปใส่รีบคือประวานอยู่ดี
ดูไอ้คน
ประวานรัดกันโลกกับเราน่ะนะ
จอด
โอ้โหไม่ได้เมียครับ
ว่า
ชาตินี้ไม่ได้เมียแน่ๆเลย
ไม่ได้เมีย โอ้วายคน ฮะ เออจัดเลยตัวน่ะวานเลย
กาช่วงนี้บรรยากาศก็ อบอ้าวนะครับ เหมือนฝนที่ตกนะครับมืดครึ้มมาแล้วครับ กาทีมงานกา หว่านแหนะครับ หว่านแหเอาปลาไปอีกบ่อพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งว่านได้ หมดหลายตัวครับ
ว่าแต่แม่รีบ
ที่บ้านแตกวะวะ
อ่า
ต้องย่อตัวลงไป
ทางนุริบก็ ลงมาเลยครับ
แตกแล้วเนาะ
นี่นะครับเซียนเจครับ โอ้โห เซียนเจนี่ครับมานตลอดครับแต่ว่าท่านใดครับ
เออการลงลิฟต์ เธอที่ดึงเธออย่างเธอก็บอกปล่อย
เซียนลิบก็ติดติดตลกนะครับเซียนลิบนะครับ อ่าอีกจักหน่อยก็ เซียนจอดก็สิได้ลงน้ำนะครับ ครับ ครับ
ที่บ่ได้ หาตัวเอาเมีย
โอ้ทางนั้นเว้าเลยครับบ่ได้หาตัวบ่ได้เอาเมียแล้วครับ ศาสตร์นี้คือสิบ่ได้ครับเบิ่งทรง นี่นะครับ
ไปเลยบ่
รอรุ่นครับรอรุ่นครับ
แม่ดูพี่ลิฟอยู่
ว่าเลย
ครับ
โคตรพ่อโคตรแม่ปลายที่ดี
เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งครับ โคตรพ่อโคตรแม่ป้าครับผมก็ยังบ่เคยเห็นคือกันครับ
ไม่ใช่เธอต้องเปิดปากมันซะก่อน
เร็วเร็วได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ทีมงานนะครับอันนี้น้อยอันนี้น้อย โบกมือทักทายนะครับ นี่นะครับ
ได้แล้วตัวนึง
หนึ่งแต้มครับ
ตัวหน่อยครับ มาเก็บ หนึ่งมันจะตายนะครับ
หนึ่งตัวนะครับ จีได้หอดหาตัวปะครับรอลุ้นนะครับ
รอบนี้ผมจะงมเอา
การันตีนะครับ ว่าจีได้เมียอยู่บ่
ว่าอะไรเนี่ย ยอด
อืมเงียบเฮาเลยนะครับ
อันชมบาวกรุงเทพหน่อยบ้านแฮเป็นไหม
นี่ครับมาชมบ่าวกรุงเทพนะครับ
แม่แล้วแม่แล้วรีบ
นี่ครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้แหละทุกตัวที่พ่อ
ครับ
ไปหว่านแห
ปลากรุงเทพนะครับ
เห็นเขาทำแบบ
กำลังติวอยู่ครับ เดี๋ยวครับเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาพอหนุ่มอีสานนะครับ
จอด
ครับ
ว่าไปไหน
เอ่อ เบิดมานนะบ่จักเนาะครับ
เขาออเดอร์มาสามโลคนนี้บอกว่าเขาสามโลเลยเขาไม่ได้กินกับปลาเผา
ว่ากูบ่ได้ดอกเมียกูว่า
ยายได้ไปซื้ออัน ปลาไปส่งเขาอยู่
ทุกคนไปซื้อเนื้อไป
แม่นครับ หว่านแหกินเนื้อครับมื้อแลงครับ
เมื่อไหร่จะได้ไป
ชื่อเนื้อมาจุเลยครับแบบนี้
ได้แล้วพอรีบ ภาพบ้าเข้าไป
อ่า
ผมว่าปิดคลิปได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมเอาขึ้นตรงนี้ก่อนนะว่าจะมีไหม
นี่นะครับ หน่อยก็สิได้ปิดคลิปนะครับ เสียจอดก็สิไปลงน้ำเลยครับบาดนี้สงสัยว่าสิบ่มานคักเลยครับ
สิบ่ได้เมียใช่ไหม
เบิ่งกูอีรอบนี้ก็ปิดสิว่าใกล้สิปิดคลิปแล้วครับ
ใส่กูเจมันคือเบาแวงเบาเวิงไปแท้
มันไม่ได้เลยพี่ มันตามอยู่เลยแต่มันไม่มี ผม เราไม่ควรมีไทยครับว่าเอาวานกูนะ ผมไม่น่าพูดเลย
จัก บ่จักแน่ว่าที่ไหนมันต้องมาอยู่ในแขนนี่เด้
เออบ่ได้ครับบ่ได้เมียแล้วครับ
ไปปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปเท่านี้นะครับ